ใส่ครีมใส่อีหยังเซรั่มโตใดนี่ครับก็เลยบอกเพิ่นไปครับ นี่ครับนิสิตเซรั่มครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผมแซ็คชุมแพนะครับ ช่วงนี้นะครับ ผมกับถ่ายหนังถ่ายละครถ่ายรายการ แล้วก็เป็นพิธีกรครับผม สิ่งที่ผมต้องเจอซูมือนะครับ พี่น้องก็มีโอ้ยเสียงแดดครับไฟนะครับ แล้วก็สปอตไลท์นะครับผมสิ่งที่ตามมาครับพี่น้องก็เฮ็ดให้แบบหน้าเฮาแบบแห้งกระด้างมีจุดด่างดำมีสิวนะครับ และที่สำคัญเฮ็ดให้หน้าเฮาแบบบ่สดชื่นครับพี่น้องครับที่มีโอกาสนะครับ ไปพ้อกับแฟนคลับท่านหนึ่งเพิ่นก็เลย ให้ผมใส่เซรั่มตัวหนึ่งนะครับ ตอนแรกก็บ่กล้าใส่ครับพี่น้องเพราะว่าเป็นคนที่แบบผิวบอบบางครับพี่น้องเป็นคนในเมี่ยงครับผมนี่เลยตัวนี้แน่แหละครับเนี่ยครับนิสิตเซรั่มครับพี่น้องครับเฮ็ดให้แบบหน้าเฮาแบบดูดีขึ้นใสขึ้นสดชื่นขึ้น มีน้ำมีนวลขึ้นลูบไปทั่วหน้าครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ บอกเลยว่าไม่เหนียวไม่เหนียวทาง่ายครับผมอ่านี่สำหรับใครที่แบบอยากหาใส่นะครับ หาซื้อได้ด้วยครับพี่น้องครับอ่ะ